นะคะสำคัญมากเลยและสถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะอย่างภาคใต้นี่มาถึงไทยเยอะมากๆเลยนะคะ การต้อนรับดีๆอย่างนะประเทศไทยก็ Thailand ยิ้มไว้ก่อน
ยิ้มไว้ก่อนนะ ครับผม
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาร่วมเล่นเกมมีเสื้อนะคะแล้วก็หมวกเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Lucky Number กันบ้างดีกว่า ที่มีแบงค์ยี่สิบนะคะเอาออกมาเลย Anyone who have twenty นะคะอย่างที่บอกแบงค์ยี่สิบเนี่ยเราจะมีตัวเลขอยู่ในนั้นนะคะถ้ายี่สิบออกมาเลยมารับหมวกสวยๆนะคะจากทางทททเลย
มีไหมครับแบงค์ยี่สิบ แบงค์ยี่สิบนะฮะ
นะคะ มีไหมคะ
นี่
Can you show me the twenty banks นะคะมาแล้วโอ้เยอะมาก
มีนะเดี๋ยวนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะ
We are to wait.
จะเล่นกันยังไงครับผมจะเล่นกันยังไงฮะ
นี่ค่ะ ในแบงค์ยี่สิบนะคะ In your bank do you see the number นะคะยังค่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะคะ
ครับ ผม
Number
สิ
six. Anyone who have a six in your bank twenty มีไหมคะ Four and nine
เชิญเลยฮะ เชิญครับ
มาเลยนะคะ
โอ้
นะเดี๋ยวก็แจกนะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เอาว่าทำไมนะคะถือเสื้อนี้
อ่ะแตงกวา นิดนึงนะฮะ คณะอาสาครับผมตอนนี้คีย์ค้างอยู่นะฮะ
ค่ะ
คณะอาสาครับตอนนี้คีย์ค้างอยู่นะฮะโอเคไหมครับผมโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พี่แรกเลย ค่ะนะอยู่ที่นี่อยู่แล้วหรือเปล่าคะ อยู่กรุงเทพวันนี้มา งานด้วยนะคะ
มาตรวจงานแตงกวาได้แหละว่า
สัมภาษณ์โครงการหน่อยดีไหมคะเอออ่ะ
เออดีครับ
เอ๊ะขอบคุณที่สั่งมากเลยนะคะอ่ะ วันนี้ไม่ให้นะคะ มีจะขายด้วย มาด้วยนะ
โอ้โห
Seven point one
มากขึ้นมากขึ้นมาอีกหนึ่งวินาทีนะ
อ๋อ
ช่วยได้เยอะเลย
นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องเขินไม่ต้อง
ครับเรียนถามผอว่ากิจกรรมที่ทางสำนัก
เด็กๆรู้ไหมลูกรู้ออกมาออกมาวันนี้เดี๋ยวเราแจก
ทางกระทรวงลงมาจัดนี่ฮะ จะได้รับการตอบรับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้มากขนาดไหนครับ
ครับผม ก่อนอื่นผมในนามกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ก็ขอนำเสนอว่ากระทรวงมีโครงการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยในเบื้องต้นสองเรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็คือจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่ในแหล่งท่องเที่ยวหลักแปดแห่งทั่วประเทศนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและสร้างจิตสำนึกการเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับคนไทยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว่าถ้าเขามาเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ตามเขาจะมีอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือเขาตลอดเวลานะครับมีเครือข่ายภาคประชาชนและราชการที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับอย่างกิจกรรมที่เห็นในวันนี้เนี่ยก็เป็นการประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่ในพื้นที่หาดใหญ่นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เคยเกิดเหตุไม่ไม่สงบมาแล้วนะครับกระทรวงจึงเลือกที่นี่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาซึ่งวันนี้เราก็ทราบว่าโรงแรมลีการ์เด้นเนี่ยห้องพักเต็มทั้งหมดนะครับแสดงว่าความเชื่อมั่นของเที่ยวเนี่ยกลับมาแล้วกระทรวงก็เลยมาสร้างความเชื่อมั่นอีกโดยการนำภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนะครับทีนี้โครงการที่สองที่จะมีในการ สร้างความเชื่อมั่นและป้องกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับใน แปด แห่งสิบแห่งทั่วประเทศนะครับตอนนี้ที่มีอยู่แล้วก็มีที่สุวรรณภูมิดอนเมืองนะครับที่หาดใหญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิบที่จะตั้งนะครับจะตั้งที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ภารกิจก็คือแก้ไขปัญหาการหลอกลวงทุกรูปแบบในธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในทุกๆกรณีจะเป็นศูนย์กลางการประสานงานทั้งหมดนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนกับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปว่าหากท่านมาเมืองไทยนะครับมีหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยคอยช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดเวลานะครับขอให้ติดต่อเรามาจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หรือจะเป็นหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าห้า ของตำรวจท่องเที่ยวนะครับทุกเรื่องทุกปัญหาร้องเรียน ท่านโดนหลอกลวงโดนรังแกโดนอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยโทรเข้ามานะครับเราจะเข้าไปช่วยเหลือท่านทันทีครับขอบคุณครับ